วันนี้จะมาทำชาบูกินที่บ้านแบบง่ายๆ เตรียมวัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่าง แต่ว่าอร่อยเหมือนกินที่ร้านกันทุกคน คือก๊อฟชอบกินชาบูมากนะทุกคน แต่ว่าร้านที่กินนะคิวยาวตลอดเลย วันนี้ขอตัดปัญหาทำกินเองให้มันจบไปเลยซุปก๊อฟขอเลือกใช้เป็นรสดีซุปก้อน
ตัวซุป
hot pot หม่าล่าตัวดังและรสชาติใหม่รสทงคตสึทุกคนทำง่ายมากบอกเลยแค่
รส วิธี
สอง ก้อนต่อน้ำหนึ่งถ้วย สองร้อยสิบมิลลิลิตรเท่านั้นวันนี้เราจะใช้แบบ
วัน
สอง หม้อ สอง ฝั่ง สอง สไตล์กันไปเลยใส่ซุปก้อนลงไปตอนน้ำเดือดๆละลายไวมากทุกคนตอนนี้กลิ่นคือหอมอบอวลมากคือถูกต้องเหมือนกินที่ร้านเลยเริ่มจากตัวทงคตสึก่อนเลยบอกเลยนะเห็นทำง่ายแบบนี้แต่รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากกระดูกหมูมากๆทุกคนแบบร้านญี่ปุ่นเลยและที่สำคัญไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยฝั่งหม่าล่านะบอกเลยเผ็ดร้อนลิ้นชาถูกต้องมากเครื่องเทศต่างๆนะชัดเจนเลยทุกคนแค่เตรียมเนื้อที่เราชอบกินมาวันนี้ก็เลือกใช้เป็นเนื้อออสนะกินกับฝั่งหม่าล่าบอกเลย
แค่ กลิ่น ขอ บอก หอม ส่วน กลิ่น แล้วเรา
อร่อยมากเอาจริงๆนะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ยังอร่อยเลยทุกคนคือมันซับรสชาติน้ำไปดีมากเลย
หม่าล่าอร่อยมาก
ส่วนฝั่งทงคตสึนะทุกคนเติมผักนิดนึงแล้วก็เติมหมูเข้าไปหน่อยนะ บอกเลยน้ำซุปที่มีความหวานมากยิ่งขึ้นหอมละมุนกลมกล่อมดีมากแล้วถ้าเราเอาสองน้ำซุปมาผสมกันนะทุกคนจะเป็น
ตัว หอม แล้ว
feel หม่าล่าทงคตสึทั้งหอมทั้งเผ็ดทั้งละมุนทั้งกลมกล่อมอันนี้อร่อยมากแนะนำเลยอยากทำ
ใคร
hot pot แบบง่ายๆที่บ้านนะก็แนะนำเลยดีซุปก้อน
รถ
hot pot กล่องตอนนี้เหลือแค่หนึ่งแบงค์เขียวโปรนี้ถึงวันที่
หนึ่ง โปร
ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะสะดวกอร่อยครบรสแบบร้านแต่ทำเองได้ทุกโอกาสทุกคนไปลองกันนะ
ส